รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พทบห้าเสนอรายการ
ข่าวดี๊ดี
กับพี่คำรณ
ตอนลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ให้กับชุมชนเทศบาลนครนครสวรรค์ทำอยู่ในเวลานี้นะ <laughs> จะบอกให้
นครของเรามีสุขและอยู่สูงกว่าเขา
นครสวรรค์
เป็นบุญตาที่ได้มาปากน้ำโพ
เทศบาลของเราเจริญเต็มที่แล้ว
เทศบาลนครนครสวรรค์ โครงการพระราชดำริด้านสาธารณสุขที่เทศบาลนครนครสวรรค์โดยกองสวัสดิการสังคมนำมาลงและดำเนินการให้กับชาวบ้านที่ชุมชนหนองปลาแห้งมีด้วยกันสองเรื่อง
จากไปไกลพ้นยังคิดถึงคนนครสวรรค์ศูนย์กลางปิงวังยมนานรวมกระแสทานประสานใจ
เป็นงบอุดหนุนมาจากรัฐบาลเนาะ ให้กับแต่ละชุมชนนะครับก็ให้ทุกชุมชนเลยก็ทำให้เราก็สนับสนุนลงมาในชุมชนให้เขาดำเนินการแก้ไขปัญหาในให้ ให้ชุมชนเนี่ยสามารถ มีอาชีพได้แล้วก็ประหยัดนะครับในส่วนนี้แล้วก็สุขลักษณะของสาธารณสุขด้วย
เรื่องแรกคือการให้ความรู้เรื่องการถนอมอาหารคือการทำไข่เค็มซึ่งเราสามารถเรียนรู้และทำเป็นจะทำไว้เก็บและกินในครัวเรือนก็ได้หรือจะทำขายเป็นรายได้เสริมก็ดี
เรื่องฝีมือทำกับข้าวใครไม่สู้ฉัน คนเขาเลื่องลือกันนอทางเหนือใต้
ก็เป็นโครงการที่เราเห็นกันในวันนี้ก็ถือว่ามีประโยชน์ต่อชาวชุมชนเป็นอย่างมากนะครับ แล้วก็ขอชาวชุมชนก็ขอขอบคุณทาง นายกรองนายกแล้วก็ ของคณะเทศบาลทุกท่านที่มาในวันนี้ทำให้ชุมชนหนองปลาแห้งอบอุ่นอบอุ่นครับ
เรื่องที่สองเป็นการให้ความรู้โดยผู้เชี่ยวชาญการทำยาสีฟันสมุนไพรโบราณที่ถูกต้องเช่นกันครับเมื่อทำเป็นแล้วก็ทำเก็บไว้หรือใช้ในครัวเรือนหรือจะทำออกจำหน่ายก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้น
ปออาปาทอปาด แสนลำบากเหลือใจ ท้องจะกินอะไรเห็นของกินได้เขาก็เอาใส่
ทำยาสีฟันสมุนไพรซึ่งเป็นเป็นโครงการดีๆที่ท่านนายกและท่านรองนะครับรองก็นำมาเป็นโครงการให้กับพี่น้องในชุมชนในการลดรายจ่ายเพิ่มและเพิ่มรายได้ให้กับชุมชนครับ
ดีมากเลยค่ะ ที่นำโครงการพระราชดำริดีๆมาสู่ชุมชนหนองปลาแห้งของเรา
ได้รับความรู้นะคะ แล้วก็นำไปใช้ได้ในชีวิตประจำวันค่ะ
สำหรับชุมชนต่างๆทั้งหมดในเขตของเทศบาลนครนครสวรรค์มีทั้งหมด เจ็ดสิบสี่ ชุมชนและทุกชุมชนก็สามารถที่จะเลือกอาชีพหรือการเรียนรู้จากโครงการพระราชดำริด้านสาธารณสุขนี้ให้เหมาะสมกับแต่ละชุมชนได้
โครงการนี้ก็เป็นโครงการที่ดูเนาะก็เป็นการดูแลใส่ใจแล้วก็ห่วงใยพี่น้องในชุมชนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูแลสุขภาพและสุดท้ายแล้วก็สามารถนำไปเป็นอาชีพเสริมสร้างรายได้ได้ด้วยครับ
ก็ต้องทำงานร่วมกับเทศบาลครับ
อืม ไม่มีแย้งกัน
ไม่มีแย้งครับ
เหรอ <laughs> นะแม้แม้ว่าเขตมันจะทับซ้อนนะแต่เราเข้าใจกันน่ะ
ทำงานร่วมกันครับ
อ่าส่งเสริมให้ชุมชนเข้มแข็งแข็งแรงยืนอยู่ได้ด้วยตัวเองแม่นบอ
แม่น
สรุปให้ดีๆดังนี้ดังนี้ว่าเพราะถ้าชุมชนทุกชุมชนเข้มแข็งมีกินมีใช้เทศบาลนครนครสวรรค์ก็มั่นคงต่อไปขอรับขอให้นครสวรรค์จง เทศบาลนครนครสวรรค์จง และอีกไม่นานคนรุ่นใหม่จะเข้ามาบริหารงานเทศบาลนครนครสวรรค์แม่นบอ จับมือคนรุ่นใหม่โชว์หน่อยนู่นเอาจับจับมือ
นครดีน้องพี่นครสวรรค์ สี่แควเชิดชันบรรจบกันเป็นปากน้ำโพ ผู้คนแข่งขัน ขยันสร้างเมืองจริงโอเด่นล้ำใหญ่โตคือปากน้ำโพต้นเจ้าพระยา
ข่าวดี๊ดีกับพี่คำรณหว่างหวังศรีจะยินดีด้วยถ้าทุกท่านนำสิ่งที่เรียนรู้วันนี้เอาไปต่อยอดในวันหน้าจากชุมชนหนองปลาแห้งเทศบาลนครนครสวรรค์นะ <laughs> จะบอกให้
คนแข่งขัน ขยันสร้างเมืองจริง เด่นล้ำใหญ่โตคือปากน้ำโพต้นเจ้าพระยา